สวัสดีครับพบกับเราครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับตอนเช้าๆวันนี้นะครับพาน้องลักกี้นะครับเดินเล่นนะครับเดินออกกำลังกายนะครับ หลายวันแล้วนะครับไม่ได้เดินเส้นทางนี้นะครับเนาะ วันนี้ก็พามาอีกแล้วนะครับเป็นเส้นทางที่น้องเดินประจำ ทุกๆวันนะครับวันนี้ก็ไม่ได้เดินมาหลายวันแล้วนะ วันนี้ก็มาอีกแล้วนะครับ คิดถึงหลวงตาหรือเปล่าลักกี้ ได้กินกล้วยอีกหรือเปล่านะครับ ไปแล้วนะครับตุ้ยนุ้ยมานี่เร็ว มากี่มามามา มานี่มานี่เร็ว มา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  มามาทางนี้ ลืมแล้วหรือยัง <laughs> นู่นเดินไปนู่นแล้วไปหากิน กล้วยกับหลวงตา ไม่รู้วันนี้หลวงตามีกล้วยให้กินหรือเปล่าเนาะวันนี้นะครับแต่เช้าเลยนะครับผม จะได้เจอหลวงตาหรือเปล่าลักกี้วันนี้ สองล้อนะวันนี้สองล้อ สองล้อคู่ใจนะครับ มามา เล่นมา มาแล้วมาแล้ว ไปไปไป ไปเร็วไปเร็ว ไปทางไหน รู้สึกยางรถนี่ก็จะระแวงกลัวหายนะครับ <laughs> ไปไหม จำได้ไหมไม่ได้มาหลายวันจำได้หรือเปล่า จำได้หรือเปล่า
คือเป้าหมายเรา
จำได้หรือเปล่าแวะหรือเปล่าแวะไหมแวะ
เราหาทางออก
<laughs> แวะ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  เอา
จะนำธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเข้าสู่ดวงจิตดวงใจของมหาชนได้อย่างไร
เก ถอย ขอหลวงตา
ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจะช่วยเหลือมนุษยชาติได้อย่างไร
หลวงตาทำงานอยู่
จะเป็นพุทธิอิสระทั้งสิ้นไม่จริง
หลวงตาขอกินกล้วยหน่อย
ถ้ามีธรรมะนั่นคือดีงามทั้งหมด
หลวงตาขอกินกล้วยหน่อยขอบคุณค่าแล้ว ของตาขอกินกล้วยหน่อยขอหลวงตาก่อนแล้ว
จึงต้องรู้เรียนในเรื่องงานที่
ขอบคุณค่ะ กล้วยกล้วยเอากล้วย
มหาสารคาม จะต้องเดินจาริกไปวันที่ 8
หลวงตาแขวนไว้ให้แล้ว ได้ไหม
ถึงวันที่ 17
ปะนี่
นี่คือผู้ที่มุ่งมั่นที่จะ
หลวงตาแขวนกล้วยไว้ให้กินนะครับ
สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาสืบทอดคำสอนของพระพุทธเจ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณตาก่อนลูกขอบคุณค่ะแล้ว
ที่สะอาดบริสุทธิ์
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวยๆแล้วขอบคุณค่ะสวยๆขอบคุณค่ะ
คนแบบนี้ยังมี และเขาก็ทุ่มเท
เอามาขอกินกล้วยหลวงตานะครับจำได้นะครับจำได้นะครับเนาะ
ที่ทำนี้
หลวงตาแขวนกล้วยไว้ให้เลยนะครับขอบคุณหลวงตามากๆเลยนะครับเนาะขอบคุณค่ะแล้ว
ไม่ทำเป็นการพาณิชย์ไม่มีอะไรเลย เป้าหมายเราพระพุทธศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้านี้
เดี๋ยวจะไปแล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะหมดแล้วลูกหมดแล้ว
เป็นไปเพื่อรื้อขนสัตว์ให้รอดพ้นไปจากความทุกข์แต่วันนี้เวลานี้
หมดแล้วไปหมดถอย ไปหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วถอยไป
กำลังมีการ
หมดแล้วลูกหมดแล้วไปไปต่อ ไปต่อจำได้ <laughs> ไม่ได้มาหลายวันนะครับหลวงตาแขวนกล้วยไว้ให้นะครับเนาะ
คนไม่ซื่อไม่ตรงกำลังทำลาย หาประโยชน์จากคำสอนของพระพุทธเจ้าหาคำสอนหาประโยชน์จากธรรม
โอเค ได้กินกล้วยแล้วดีใจนะครับดีใจมากเลยนะครับไปขอหลวงตาหลวงตาทำงานอยู่เนาะ
เราทั้งหมด
ไปเดินต่อลักกี้ รถมาลูกรถมาแอบรถก่อนแอบรถก่อน เอาแวะอีก แวะก่อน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  หลวงตาอยู่ไหมขออีกกุฏิหนึ่งไม่เห็นไม่เห็น ทำไงไม่เห็นจะไปต่อแล้วลูก ไม่เห็น ไปไม่เห็นแล้วถอย ไม่เห็นหลวงตากุฏินี้อยู่เลยนะครับเนาะ แวะอีกแล้ว ดู ทำหน้าเศร้าแล้ว <laughs> ดูลักกี้ หลวงตาไปไหนลูก ไม่อยู่ใช่ไหม ไม่อยู่ก็ถอยสิครับ ไปลักกี้ถอยได้แล้ว มา ไป ไม่ยอมไปแล้ว <coughs> ดูจะเล่นอะไรนะ ไม่ยอมมารอนิ่งเลย เมื่อกี้ก็ได้กินกับอีกกุฏิหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเดินต่ออีกแล้วนะครับ ไม่ได้มาหลายวันนะครับจำได้เหมือนเดิมนะครับมาไปเร็วมามามา มาเร็วมาเร็วมาเร็วไปไปไป เอ๊มาเร็ว มาไม่ยอมมา มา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  มาเร็วมาเร็ว มา มามา มาเร็วมาเร็วมาเร็วไป ไปลูกไป ไปต่อไปต่อ ไปหากินข้างหน้าอีก ไม่รู้มีให้กินหรือเปล่าเนาะมา เพิ่งอาบน้ำเสร็จกินน้ำมาเมื่อกี้นะครับเนาะ อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็เดินเล่นนะครับเดินตอนเช้าๆนะครับ ทุกเช้าของลักกี้นะครับนี่นะครับ ก็ไม่ได้เดินมาหาหลวงตาหลายวันเลยนะครับเนาะ หาคิดถึงหลวงตาหรือเปล่าลักกี้ หาได้กินกล้วยด้วยเนาะ ดีใจนะครับหลวงตาเอากล้วยไว้ให้วันนี้ <coughs> แอบรถแอบรถมา แอบรถ แอบรถแอบรถ มามา มานี่เร็ว อะไรอีกอะไรอีกจะเอาอะไรลูก ไม่ยอมไป เคยกินนะครับเด็ก <coughs> เคยได้กินนะครับเคยได้กินตรงนี้นะครับผมเนาะ จะไปหรือเปล่าเนาะลักกี้ เอาเอา <laughs> ได้กินหนึ่งหวีเนาะวันนี้ดีใจนะครับ อ่ะเดินต่อแล้ว มา ไป มาเร็วมาเร็ว ไปไปถือไปด้วย ไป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  ไป ไปเร็ว ไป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 เฮ้ย ไปลูกไป ไปไปไป เดินต่อ ไม่ได้กินกล้วยอีกก็เดินต่อเลยนะครับ ได้กินหนึ่งหวีนะครับหลวงตาอยู่หนึ่งองค์นะครับวันนี้นะครับผมเนาะ นึกว่าจำไม่ได้แล้วนะครับลักกี้นะครับจำได้นะครับเคยได้กินตรงไหนจำได้ตรงนั้นเลยนะครับ นี่งอนอีกแล้วไปลูกไปไม่มีกินอีกแล้วลูกไป ไปเร็วไปเร็ว เอา จะทำอะไรเนาะไม่ยอมเดิน หาหน้าเศร้าเลยไม่ได้กินกล้วยอีก <laughs> ไปทางนู้น จอดอีกแล้ว เดินต่อเดินต่อเดินต่อ เดินต่อแล้วตอนนี้ หยุดบ่อยนะวันนี้ <laughs> กินกล้วยไม่อิ่มหรือเปล่าหลวงตามีกล้วยน้อย เมื่อวานก็วิ่งทีหนึ่งแล้วนะครับลักกี้ <laughs> วิ่งหนีควานเขียวเมื่อวาน วันนี้ไม่มีใครแย่งยางรถแล้วตอนนี้นะครับ ขอไปแวะถูต้นไม้ก่อนบอกว่าขอไปแวะถูต้นไม้ก่อนนะครับให้น้องถูต้นไม้ก่อนนะครับเนาะ ถูก่อนถูก่อนไม่ได้ถูหลายวันแล้วนะครับ ถูนะครับวางยางรถไว้อย่างดีเลยนะครับมีระเบียบเรียบร้อยเลยนะครับนู่น ถูหน่อยถูหน่อยคันเหลือเกินเนาะ คันคันขอถูหน่อยเร็ว แต่ยางรถก็วางไว้นู่นนะครับนู่น ไปพอแล้ว เอา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มาเร็วมาเร็ว ยางรถไม่เอายางรถยางรถ <laughs> เอา คันเหลือเกินเนาะ โอเคหายคันหรือยังลูก ยังเลยนะครับยัง โอเคเนาะ พอหรือยังจะหักต้นไม้แล้วไปได้แล้ว สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe น้องลักกี้ด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์นะครับ1คอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องลักกี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของน้องในวันนี้ครับผมเนาะขอบคุณครับผม ไป ยังไม่หายคันอีก